สวัสดีครับผมชื่อสุภกิจวงศ์ปานะครับวันนี้ครับเราก็อยู่ในช่องทองขาวแมวเหมียวครับผมจะท่องกลอนอะไรวะ กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าถ้าอยากรู้ข้อมูลผู้แต่งไปหาข้อมูลใน google เพิ่มเติมได้โอเคผมแนะนำถ้าอยากรู้มากกว่านั้นก็ไปหาข้อมูลใน google ได้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแต่งโอเคช่างเถอะ ใครวะ หาข้อมูลใน google ไงบอกแล้วว่าให้ไปหาข้อมูลใน google เพิ่มเติมเอาละครับผมจะเริ่มท่องแล้วนะคลิปนี้อันสำคัญอยู่อะโอเค <coughs> โอเคเริ่มได้ วังเอ๋ยวังเวง งางเงงย่ำค่ำระฆังคาน ฝูงวัวควายผายลา ที่ว่าการ ค่อยค่อยผ่านท้องทุ่ง มุ่งถิ่นตน ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับ ตะวันลับอับแสงทุกแห่งหน ทิ้งทุ่งให้มืดมัว ทั่วมณฑล และทิ้งตนตูเปลี่ยวอยู่เดียวเอ่ย โอเคจบคลิปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำไปหาใน google เอาเอง เพราะผมก็ไม่รู้ข้อมูลเลยมากมายโอเค จบและลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วแต่คลิปนี้สำคัญนะครับโอเค ผมว่าคนที่ดูคงจะรู้นะ นั่นน่ะสิบอกให้ไปหาข้อมูลใน google เพิ่มเติมเอาเองถ้าอยากรู้ข้อมูลมากกว่านี้